จาก 2 ตัวอย่างที่เคยแนะนำผ่านไปเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นการใช้หน้า contact ของ sensor มาสั่งงานแผงวงจร ZBDS01 กันโดยตรงเลยใช่ไหมครับ แต่ก็จะมี sensor อีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้ใช้หน้า contact แต่จะใช้การส่ง logic 1 หรือ logic 0 ออกมาแทน logic 1 ก็คือ 5 โวลต์ logic 0 ก็คือ 0 โวลต์นะครับ ซึ่งจากตัวอย่างผมก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ อันนี้เป็น sensor อินฟราเรดแบบสะท้อนกลับนะครับ ก็มีสายธรรมดาไม่มีหน้า contact ตัวนี้ก็จะเป็น sensor ระดับน้ำแบบที่ไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับ ก็จะมี logic 1 และ logic 0 ออกมานะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับแผงวงจร ZBDS01 ได้โดยตรง ดังนั้นจึงต้องมีตัวกลางที่จะแปลง logic 1 หรือ logic 0 ที่ได้ออกมาจาก sensor ให้เป็นรูปแบบเดียวกับการทำงานของหน้า Contact Relay เพื่อจะได้นำไปใช้งานร่วมกับแผงวงจร ZBDS01 ได้นั่นเองนะครับ ใช่แล้วครับเพื่อนๆน่าจะเดาถูกนะครับสำหรับการที่จะนำมันมาเชื่อมต่อกันเนี่ยผมก็จะมีตัวกลางตัวนี้ที่เราเรียกว่าโมดูลรีเลย์นะครับก็จะมีขายทั่วๆไปนำมาใช้เป็น interface จาก sensor เหล่านี้มายังแผงวงจร ZBDS01 นั่นเองนะครับซึ่งจะมี 2 แบบให้เราเลือกใช้นะครับคือ Active High ผมจะเขียนว่า High ไว้แล้วกันนะฮะแล้วก็ Active Low แผงวงจรนี้เนี่ยต้องใช้ไฟเลี้ยงด้วยนะครับ จะมี 5 โวลต์และ 12 โวลต์ เพื่อนๆก็เลือกใช้งานตามงานที่เพื่อนๆจะนำไปใช้แล้วกันนะครับ แผงวงจรนี้จะมีจุดเชื่อมต่ออยู่ 2 จุดนะครับ จุดแรกก็คือจุดที่เป็น Output มันจะต่อตรงมาจากหน้า Contact Relay เลย จะเป็น NC NO Common นั่นเองนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็น pin ซึ่งจากตัวอย่างนี้จะใช้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับก็จะต้องมีขาหนึ่งเป็นไฟบวก 5 โวลต์ อีกขาหนึ่งเป็นไฟลบ 5 โวลต์ และอีกขาหนึ่งที่เป็นขาสำคัญที่สุดก็คือ Input นะครับมันจะรับสัญญาณจาก sensor พวกนี้เข้ามาทางด้าน Input จะรับเป็น High หรือรับเป็น Low ก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะทำงานโดยผ่านหน้า Contact Relay จากนั้นเราก็จะนำหน้า Contact Relay ไปเชื่อมต่อกับแผงวงจร ZBDS01 เพื่อถ่ายทอดสถานะได้แล้วนะครับ และจากที่เคยบอกไว้แล้วนะครับว่าเจ้าแผงวงจรโมดูลรีเลย์จะมี 2 แบบก็คือ Active High และ Active Low เนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าเราสามารถทำให้รีเลย์ทำงานที่ Logic 1 หรือ Logic 0 ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับ Output ที่ sensor ส่งออกมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็น sensor ระดับน้ำแบบที่ไม่ต้องไปจุ่มน้ำ เวลาที่ sensor ตรวจสอบพบน้ำก็จะมี logic 1 ออกมาที่ช่อง Output ของเขานะครับ ตรงนี้เป็น connector ที่เราจะนำไปต่อใช้งาน ซึ่งเบื้องต้นแล้วถ้าเราคิดเร็วๆ ก็น่าจะเลือกใช้โมดูลรีเลย์ที่เป็น Active High ใช่ไหมครับ แต่เอาเป็นว่าการเลือกใช้โมดูลรีเลย์นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอุปกรณ์ตัวนั้นส่ง Output อะไรออกมาแล้วก็จะต้องใช้ตามนั้นนะครับ เราต้องพิจารณาจากงานที่เราจะนำไปใช้ด้วยนะครับ แต่เบื้องต้นเพื่อนๆอาจจะเข้าใจก่อนว่าเวลาที่ตัวนี้ทำงานหน้า Contact จะทำให้แผงวงจร ZBDS01 ทำงานเพื่อใช้ในการถ่ายทอดสถานะได้นั่นเองนะครับ และเพื่อให้เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันครับ เอาละครับหลังจากที่ผมได้ต่อส่วนประกอบต่างๆเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ชุดนี้เป็นชุดตรวจสอบระดับน้ำนะครับถ้าระดับน้ำถึงจุดที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยให้ตัวนี้ส่งสัญญาณไปที่สมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้ก็คือแผงวงจร ZB-DS01 ที่เพิ่มเอาไว้ในแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแผงโมดูลรีเลย์5โวลต์ที่เป็นแบบ Active High ตัวนี้เป็น sensor น้ำแบบไม่ต้องจุ่มน้ำนะครับแล้วก็นี่คือแบตเตอรี่5โวลต์นั่นเองนะครับอ่ะเรามาทดสอบกันตอนนี้ที่หน้าจอสมาร์ทโฟนเป็นลักษณะแยกออกจากกันเพราะว่าผมนำสายของ ZB-DS01 ไปเชื่อมต่อเอาไว้ที่คอมกับ NO ของโมดูลรีเลย์ทีนี้ถ้ามีการตรวจสอบพบน้ำนะครับลองดูนะครับ ตัว sensor ตัวนี้เนี่ยก็จะมีไฟปรากฏขึ้นมาด้วยนะครับพร้อมกับที่ตรงนี้ก็จะเห็นมันติดกันนะครับถ้าเราเลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วไม่พบน้ำ ก็จะแยกออกจากกันนะครับแต่ถ้าเราเลื่อนลงมา พบน้ำ ก็จะติดกันนะครับอันนี้คือการถ่ายทอดสถานะของ sensor เข้ามาที่แอปพลิเคชัน Smart Life นะครับ ดูเผินๆแล้วก็เหมือนจะใช้งานได้แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าผมมีข้อแนะนำนิดหนึ่งนะครับโดยมีประเด็นที่เราจะต้องสนใจอยู่2เรื่องนะครับประเด็นแรกคือการประหยัดพลังงานขณะ standby ประเด็นที่2คือความ make sense ของการมองผ่านหน้าจอแอปพลิเคชัน Smart Life นะครับจากตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่านำเจ้า sensor ตัวนี้ไปตรวจสอบระดับน้ำกรณีที่ระดับน้ำลดมาจนถึงจุดที่กำหนด อย่างตอนนี้นะครับ อยู่อย่างนี้ก็คือ ยังไม่ลดมาจนถึงจุดที่เรากำหนดใช่ไหมครับขณะนี้ถือว่าเป็นโหมด standby โหมด standby ของชุดนี้เนี่ยไม่ประหยัดนะครับเพราะว่าไฟที่จะไปเลี้ยง sensor เนี่ยโอเคมันจำเป็นก็ต้องเลี้ยงไปนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นโมดูลรีเลย์ที่รับ logic 1เราบอกแล้วว่าในขณะที่มันตรวจสอบพบน้ำมันจะมี logic 1มาที่ Input เพราะฉะนั้นรีเลย์ทำงานแปลว่ามันก็จะกินไฟใช่ไหมครับอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของความ make sense ในหน้าจอของแอปพลิเคชัน Smart Life โอเคมัน make sense make sense ของผมหมายความว่าปกติแล้วประตูหน้าต่างของบ้านเราเนี่ยถ้าอยู่ในสภาวะปกติมันก็ควรจะปิดใช่ไหมครับอย่างนี้ make sense ครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ไม่ผ่านมันต้องมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างทีนี้เพื่อให้งานของเราตอบโจทย์ทั้ง2ประเด็นได้ผมแนะนำให้เปลี่ยนชุดนี้เป็นโมดูลรีเลย์แบบ Active Low นะครับเพราะว่าขณะที่ Standby รีเลย์ตัวนี้ต้องไม่ทำงานนะครับและจะไปทำงานในขณะที่ตรวจสอบพบว่าน้ำลดมาจนถึง ระดับที่ต้องการแล้วนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนโมดูลรีเลย์ให้เป็นแบบ Active Low และเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเจ้าแผงวงจรรีเลย์โมดูลเป็นแบบ Active Low แล้วนะครับ แล้วก็นำเจ้าแผงวงจร ZB-DS01 มาเชื่อมต่อไว้ แต่สังเกตนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้เชื่อมต่อเอาไว้ในตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดิมจะเป็น NO แล้วก็ Common แต่ตำแหน่งใหม่เป็น Common และ NC นะครับ เรามาดูที่หน้าจอสมาร์ทโฟนก่อน อ้าว ไม่เห็นมันตรงกับที่ผมบอกไว้เลยว่ามันจะ make sense อะไร เดี๋ยวครับ ใจเย็นๆ ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ติดตั้งเอาไว้ในจุดที่เราจะตรวจสอบระดับน้ำเลยนะครับอ่ะเรามานำเจ้าตัวนี้ไปติดตั้งกันนะครับ จากโจทย์ที่บอกว่าถ้าน้ำลดมาจนถึงจุดหนึ่งให้มัน alert มาที่สมาร์ทโฟน ก็นำเจ้าตัวนี้ไปติดตั้งที่แท้งน้ำบริเวณล่างๆกันแล้วกันนะครับ เพราะเวลาน้ำลดลงมามันก็จะได้ลดลงถึงระดับนี้ใช่ไหมครับ พอติดตั้งแล้วอ่ะเราเห็น sensor ทำงานแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูที่หน้าจอสมาร์ทโฟนก่อน ที่หน้าจอสมาร์ทโฟน make sense ไหมครับ make sense นะครับ เพราะว่ามันติดกันไว้แบบนี้นะครับ แล้วที่รีเลย์ล่ะทำงานไหม ไม่ทำงานก็แปลว่าประหยัดพลังงานใช่ไหมครับ ทีนี้พอเวลาน้ำลดลงมา ลดมาจนถึงระดับที่ตั้งไว้นะครับ รีเลย์ทำงาน หน้าจอของสมาร์ทโฟนก็จะเป็นการแยกออกจากนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเขียน automation เพื่อไปควบคุมอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ อาจจะเป็นหลอดไฟปั๊มน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางในการนำเจ้าแผงวงจร ZB-DS01 ไปประยุกต์ใช้กับ sensor ต่างๆ นั่นเองครับ